สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาว หวยฮานอยทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรูปแบบใหม่นะครับ หวยฮานอยนะครับ ฮานอยมันก็จะมีอยู่สามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย vip นะครับ ฮานอยพิเศษก็จะ ออกผลช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะห้าโมงครึ่งนะสำหรับฮานอยปกติก็จะออกช่วงเวลาหกโมง หกโมงครึ่ง หกโมงเย็นนะครับสำหรับฮานอย vip ก็จะออกช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ที่ว่าจะมานำเสนอแบบใหม่ก็คือจะมาแยกเป็นฮานอยฮานอยเป็นคลิปคลิปคลิปไปนะครับ เพื่อจะไม่ให้ทุกๆท่านสับสนนะ เพื่อจะจะเลือกลงทุนได้ง่ายสบายๆหน่อยนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้โปรแกรมนี้แหละมาลงฮานอยแบบด่วนๆทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับว่าก็จะมาเริ่มจากฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้ก็ เราก็ ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสำหรับท่านที่ลุ้นลมนะ ก็ขอให้ หัดคิดหัดคำนวณดูนะครับ ลองลองหัดคิดดูดูว่าลุ้นเล่นลุ้นลมเล่นๆว่างั้นเถอะมันก็จะสนุกสนานอยู่ในใจนะ ปล่อยให้สมองว่างเปล่าก็ไม่ดี ก็เอาเลขเอาอะไรมาคิดหน่อย บางคนก็บอกว่าโอ๊ยปวดหัวไม่อยากจะคิดไม่อยากจะอะไรนี่ก็ขอให้ทุกท่านลุ้นลมเฉยๆก็ได้นะครับ ก็ลุ้นลมตามเลขเด่นที่จะให้ต่อไปนี้ก็แล้วกันนะอืม เราก็มาว่าฮานอยพิเศษนะครับ เริ่มต้นจากฮานอยพิเศษนะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษวันนี้ก็ จะมีผลออกช่วงเวลาห้าโมงหรือห้าโมงครึ่งนะห้าโมงครึ่งนะครับเขาก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ เราก็จะลงเลขเด่นบนล่างไว้นะครับ แล้วก็คู่เจาะนะครับกับชุดเน้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในชุดเจาะก็นำไปลูดเลยก็ได้นะครับ เด่นที่ให้ไปลูดบนลูดล่างก็ได้นะครับ บางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าลูดคืออะไรลูดก็คือการเล่นสิบเก้าหาง สมมุติว่าให้หนึ่งเนี่ยหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเงี้ยไปจนกระทั่งจนจบครบทุกตัวบางงั้นเถอะพูดง่ายๆขอให้มีหนึ่งออกมา ได้หมดเลยคู่ที่จับไปมันจะรับหมด เพียงแต่ว่าเล่นแบบลงทุนนะครับขอให้ลงทุนแบบลงทุนนะอย่าลงทุนแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะแบบแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็คือเลือกเล่นแค่ตัวสองตัวอะไรเงี้ยมันโอกาสที่จะถูกยากนะอืมก็คือเลขมันมีร้อยชุดอ่ะเลขสองตัวมันมีร้อยชุดจะไปเสี่ยงแค่สองสามตัวมันก็ไม่ใช่หรอกนอกจากโชคดีจริงๆถึงจะอ่าได้เฮงได้กรีดได้ลุ้นลมถูกใจตัวเองเท่านั้นแหละอย่าอย่าเล่นแบบเสี่ยงโชคนะครับขอให้เล่นแบบลงทุนนะ เล่นแบบลงทุนก็คือร้อยชุดเนี่ย ห้าสิบชุดลงมาเลยห้าสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุดอะไรเงี้ยอ่าสิบห้าชุดไปกลับก็หกสิบชุดอะไรเงี้ยก็พิจารณากันไปนะครับอืม เราก็มาว่าฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษ นะครับสักครู่นะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับอ่าเราเริ่มต้นกันเลยนะฮานอยพิเศษ capture หน้าจอไว้นะครับถ่ายภาพหน้าจอไว้อืมเอาทุกชุดเลยแล้วก็มาคัดกรองคัดเลือกอีกทีหนึ่งได้เด่นคนอื่นมาชนก็จับไปสมมุติว่าเขามาเก้ามาเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วก็สี่เก้าสี่เจ็ดอะไรเงี้ยเก้าสี่ห้าเจ็ดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับก็เลือกเอาชุดเด่นของคนอื่นมา มาวงกลมเอามากากบาทเอาว่าจะเล่นชุดไหนเน้นชุดไหนลองชุดไหนลองลองลงอีกทีหนึ่งต้องเล่นสามระดับนะครับ มีเน้นเน้นก็คือเด่นสุดรองก็คือรองลงมานะครับก็คือใส่ทุนลดลงตามอัตราส่วนนะ แต่ส่วนมากมันจะไปออกตัวรองนู่นแหละมันไม่ค่อยออกตัวเน้นเท่าไหร่หรอกโชคเราดวงเรามัน ยากมากที่จะมาอะไรเงี้ยก็พยายามพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ก็มี ออกผลเวลาห้าโมงครึ่งนะครับเด่นบนล่างนะ ขอเน้นบนนะอันนี้สี่ห้าหก สี่ห้านะครับสี่ห้านะ สี่ห้า ก็สี่เจ็ดสี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามนะครับ สลับกันด้วยนะเจ็ดสี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่นะครับไปกลับบนล่างเน้นบนกันล่างนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสามสามห้านะครับสำหรับราชาตัวกันก็คือใครชอบตัวกันตัวกันมักจะมาบ่อยนะช่องนี้หก หกวินวินก็คือจับคู่กันนั่นแหละหกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหกไปจนจบนั่นแหละครับชุดกันนะ อ่าเราก็มาหาชุดเน้นค่ะนี้ชุดเน้นตาม ตามชอบส่วนตัวนะใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่สามสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสามสามห้าหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับก็ตามนี้นะก็ขอให้ ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะก็ สำหรับฮานอยวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามแล้วก็กด กด เรื่อยมานะครับก็ขอให้ทุกท่าน จง จงมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะ สุขภาพแข็งแรง เฮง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 เป๋าตุงเป๋าตุงนะครับสำหรับวันนี้ฮานอยพิเศษวันนี้ก็ สวัสดีครับคลิปต่อไปก็จะเอาฮานอยปกติมาลงตามคิวตามคิวไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านกดติดตามไว้เลยแล้วก็รอเลยอัพคลิปเมื่อไหร่มันจะไปหาท่านทันทีเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ